สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม วันนี้ Amazing Yamaguchi Revoltech Deadpool Series Number one มาบ้าง มีหัวแบบ ปากไม่ค่อยพอใจกับหัวธรรมดานะฮะ ดาบสอง ปืนพกสอง ดาบไขว้หลัง
คนนี้
โอ้
แค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน มันยังไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร
มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ ดูที่ตัวกันก่อน อ่ะ ดู detail ตรงนี้แขนค่อนข้างหลวมๆหน่อยนะ ก็เป็นรวมๆกันทั้งคู่ หรือมันไม่หลวมอ่ะ หรืออย่างนี้เขาเรียกไม่หลวมมั้ง เป็นปกติ detail ใกล้ๆ
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
ครับ
ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
หมุนแขน
จะมีสักคนไหม
วืบ
ยังไม่มี
นี่ งอศอก
ใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
นี่
เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่
พับ พับเข้าได้ไหม อ๋อ ถ้าจะเอาเข้าตัวต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ คือมันไม่มี ไม่มีแกนหมุน จะว่ายังไงวะ
ขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉัน
ไม่มีไบเซปไตรเซปอะ ถ้าจะหมุนก็คืออย่างนี้เลย มองจากข้างๆก็จะ หลุดหลุดลอยๆหน่อยนะครับ ข้อ แต่มองจากข้างหน้าก็โอเคอยู่ นี่ <laughs> บิดเป็นฤาษีดัดตนไปได้ นี่ อ่ะ เตะไปข้างหน้า โอ้โอ้โอ้ดังแก๊กแก๊ก เตะมาข้างหน้าฮะ เตะไปข้างหลัง มันจะต้องบิดออก ก็เตะไปข้างหลัง ได้ ได้ประมาณแปลกๆ ถ้ามองจากด้านข้างก็ประมาณเนี้ย แต่คือมันเฉียงนะ มันเฉียงออก มันไม่ได้เตะไปตรงๆ ต้นขาหมุนได้
แชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วย
เข่า ประมาณนี้ แหกขา แหกขาได้ประมาณนี้ หัวเงย ก้ม ก้ม แต่คอก็หลุดหลุดหน่อยนะเนี่ย ต้องไว้ประมาณ ประมาณนี้ แล้วก็ยืน ยืดหน้าอ๋อ ถ้าคอตรงอ่ะ มันจะเปิด เออเขาอีกนิดนึงเขาน่าจะเก็บให้มันแบบเนียนๆไปเลยเนาะ ก้ม ก้มได้เท่านี้ แต่ว่าก็แลกกับการเปิดหลัง เปิดหลังเต็มๆเลย เงยหน้า ถ้าเงยนี้ไม่ ไม่ค่อยได้นะ ไม่ได้เลย ดีดกลับ สู้ สู้มือ ไม่ยอมเงยครับ เน้นก้มหน้า อ๋อ ตรงนี้หมุนได้นะ นิดนึง นี่ มีข้อต่อตรงนี้ หน่อยๆ ปืนพกตรงนี้ ขยับไม่ได้ ข้อเท้า ปลายเท้า อ่ะ เอฟเฟกต์ ก็อย่างเช่น คือเท้าก็จะมีรู แล้วเอฟเฟกต์ก็จะมี ก้านอันนี้โผล่มาให้เสียบเข้าไป ช่วยให้ยืนดีขึ้น ไหม ดาบสอง ปืนพกสอง เหมือนกัน ดาบที่เอาไว้ปักหลังโชว์ แกนงัดตา ตาอยู่ตรงนี้ก็เอานี้ เสียบ ปักเข้าไป กด ปึ๊บ ตาก็จะถลนออกมา นั่นไง <laughs> อ่า อันนี้น่าจะจับทั้งปืนทั้งดาบมั้ง อ่า ดาบก็จับได้ ปืนก็จับได้ ผมไม่ชอบงัดนิ้วเข้าไปในไกเลย เดี๋ยวขาด เอาไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็มือมือนิ้วโป้ง กำปั้น มีตาหลีมาก หลีกลางๆ แล้วก็เป็นตารูปหัวใจนะครับ ปากที่ทำปากบึ้ง อันนี้ปากธรรมดา ดาบไขว้อะ ซึ่งอันนี้มันก็จะดึงออกได้ วึบวึบ ไขว้ได้ขนาดเนี้ย Amazing Yamaguchi อุ้ย โคตรเท่ หุยยืนได้ ยืนได้ ดูดิ ดูดิ แถมแถม อ่ะ เท่ และแล้วก็มาถึงช่วงวัดความสูงของ Deadpool ครับผม Iron Spider Amazing Yamaguchi มิสเตอร์ Galahad Maverick Joker Suicide Squad s h f The Rock Batman Doctor Strange Darth Vader Harley Quinn Thor Captain Marvel Tony Stark Ultraman Z Captain America Godzilla <laughs> Freezer บู เบียรัส วิส ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa.